โอเคครับอ่าภารกิจของเรานะตอนนี้เนี่ยก็คือให้เราตามหาแคมป์นะครับ อันนี้เป็นวันที่หนึ่งแล้วก็เราก็มีผู้ช่วยนะฮะนั่นนะครับเป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นเมียก็ไม่รู้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมรู้อย่างหนึ่งนะคือนกมือ <laughs> ทำเสียงรำคาญมาก นะฮะแวกแวกแวกอยู่นั่นแหละเป็นอะไรครับอุ้ยตรงนี้ข้ามไปไม่ได้นะครับเป็นหน้าผาครับกูกระโดดจุกได้เปล่าเนี่ยกระโดดจุกมันไม่น่าจะได้ครับ เหมือนมันจะเคยมีขอนไม้ให้ข้ามไปครับแต่ว่านั่นนะมันหักซะก่อนโอเคเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เนี่ยมันมีให้เลือกอ้าว สองทางเหรอ ขวาร้ายซ้ายดีจัดไปครับไปซ้าย ขวาร้ายซ้ายดีนะครับ ไปตามโชคชะตาและดวงนะฮะไอเกมนี้น่าจะเป็นเกมแนว survival เอาชีวิตรอดในป่านะครับซึ่งคล้ายๆกับอ่า The Forest นะครับซึ่งก็คือจะมีเนื้อเรื่องตอนเริ่มต้นแล้วก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในภายหลังนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือต้องไปตามเนื้อเรื่องก่อนนะฮะอ๋อโอเคมันไม่ได้เชื่อมกันนะกับอีกเส้นทางหนึ่ง ก็นะฮะเดินไปเรื่อยๆครับแต่ว่าบอกเลยว่าเกมนี้ภาพสวยนะครับนี่ฮะดูดิ เจ๊เก้ บรรยากาศป่าแบบป่าเน้นๆนะครับ นี่ไงแคมป์ เจอแคมป์แล้ว โอเคเดินลงเลยได้เปล่าเนี่ยผมขี้เกียจเดินอ้อมครับ อุ้ยเป็นแคมป์ใหญ่ด้วยเออต่อแป๊บนึงนะผมรู้สึกว่ามันกระตุกจังเว้ยอ่าคุยกับเมียนะครับเมีย เนี่ยโอเคบอกว่าฉันพบเต็นท์แล้วนะครับ
Found the tent.
นี่เจอเต็นท์แล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่า คุยอีกครับเอ่อก็โอเคนะเอ๊ะโอเคหรือเปล่า ขอดูเต็นท์ <laughs> ดูสภาพเต็นท์ก็โอเคเนี่ยก็คือยังไม่ได้จัดดับเลย นะ
The camp looks impressive.
ค่ายเนี่ยดูน่า ประทับใจ
They put up a tent for us.
มากแถมเขาก็เอา เต็นท์เอาไว้ให้เราแล้วด้วยแล้วก็มีหลุมไฟ
There's even a fire pit.
ด้วยดูเหมือนจะพร้อมทุกๆอย่างแล้วนะ Perfecto อาจจะแปลมาจากคำว่า
Seems ready. Oh.
perfect ก็ได้มั้งครับวันที่สองใจเย็น วันแรกมันจะราบรื่นนะครับ แต่วันหลังๆนี่บอกเลย
That's it, I think. Officially settled in.
แน่ๆโอเคครับอ่าต่อไปนะมันจะให้เราไปตัดต้นไม้นะฮะ ตัดต้นไม้ครับผมเอ ว่าแต่ นี่ไงมาเชเต้เก็บมาก่อนนะครับอ่า หลังจากนั้นก็ firewood นะครับหาไม้ครับเฮ้ยอันนี้มีเชือกด้วยครับเป็นเถาวัลย์นะครับเก็บไป เอาไป craft ได้นะครับแน่นอนเลย ตัดต้นไม้ได้เปล่าต้นนี้ได้ป่ะตัดเลยเนี่ย ใกล้ๆใกล้ๆดีครับตัดเลยอืมแป๊บนึงตัดไม่น่าจะได้ firewood น่าจะเป็นไม้ไม้พวกไม้ stick ซะมากกว่านะครับ เหรอมันน่าจะเป็นพวกต้นไม้เล็กๆมากกว่านะครับต้นใหญ่มันไม่น่าใช่หนาเกินนี่ครับตัดไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัดไปนี่โอเคพังแล้ว อ้าวลมทับเต็นท์ <laughs> ลมทับเต็นท์พังเดี๋ยวชิบหายพอดี ได้ไม้ซุงมาครับกับ small stick ไม่ใช่ต้องหา firewood อันนี้ก็ long stick ครับไม่ใช่ตั้งไว้ก่อนแล้วกัน นะผมว่าเดี๋ยวต้องได้ใช้ small stick เก็บไปได้นะครับ เปิดช่องเก็บของในกระเป๋าได้ปะ นี่ครับกด Tab ก็เปิดช่องเก็บของได้นะฮะแล้วก็นี่เป็นกระเป๋าแปลว่าแล้วก็อันนี้คือเชือกที่ว่าเราเพิ่งเก็บมานะฮะเป็นอ่าเป็นเถาวัลย์นะนะแล้วก็เอามาทำเป็นเชือกแล้วนะฮะ เหยียดเคระบบนี้ก็ผมเห็นมาแล้วนะว่ามันสมจริงแล้วก็ระบบน่าเล่นดีนะครับ ก็คือมีมีของเก็บอยู่ที่กระเป๋าเลย นะสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย <laughs> สุดยอดไปเลยเหมือนกูจะเบียนใครแป๊บนึงดูก่อนนะครับอันนี้เป็นการเช็คตามร่างกายนะว่าเราเนี่ยมีแผลตรงไหนบ้างนะครับอันนี้คือระบบที่สุดยอดมากนะครับก็คือเช็คตามแขนขาได้นะครับเราลองเช็คอุ้ยเล็กจังอะไรเล็กอ๋อขาเล็กกับขาเล็ก <laughs> ใจเย็นพี่ ต้องหาไม้ก่อนนะครับ firewood กับ firewood ก็ไม้เยอะแยะเลยเนี่ย เอาไม่ได้อะเออตัดอีกก็ได้ครับ ตัดป่านี่เลยครับ เหมือนมาเข้าป่าจริงครับนี่เนี่ยตัดตัดได้ใบไม้ใบเล็กมาครับผมเอออยู่ไหนบ้างวะเนี่ย อ่าตัดไปครับเออตอนนี้หรือเปล่า ตัดตัดไปโอเคได้ไม้แล้วนะครับได้ small fire แล้วก็ อ่ามันจะมีโน้ตอยู่ด้วยนะครับกด R เพื่อบล็อกได้นะครับอ๋อผมว่ามันต้องมีสู้กับสัตว์หรือว่ากับคนแน่ๆอาจจะเป็นคนป่าอะไรเงี้ยเพราะมันมีการบล็อกได้ด้วยครับนี่ฮะ ระบบมือพร้อมเลย <laughs> พร้อมบล็อกอาหารเก็บได้ปะ กด C เพื่อ Open อ๋อเพื่อเปิดดูโน้ตนะครับเปิดดูโน้ตครับผมเพื่อเปิดดูพวกเนี่ยนะ พวกช่องได้แต่ว่าเราต้องดูโน้ตครับผม ของการ craft ของเนี่ยครับ campfire นะครับ craft small fire นะก็คือ ใช้ small stick เนี่ยใช้หกแล้วก็ใช้ไม้ stick อีกแปดนะครับ จัดเลยครับแล้ววางไว้ตรงนี้ นะฮะแล้วก็เอามาก่อครับผมใส่เข้าไป ต้องหาเพิ่มแป๊บนึง ตัดก่อนนี่ อ่ะโอเคหาไม้ stick ท่อนเล็กต่อครับเนี่ย ท่อนเล็กมันใช้กี่ชิ้นก็ไม่รู้นะครับใส่ไปก่อน small stick ใส่ไปที่เฮ้ย เอ้าก็มีอยู่นะ เนี่ยไม้เราเก็บมาเยอะเลยแต่ว่าทำไมมันไม่ใส่ให้ครับอันนี้ก็ใบไม้นะฮะ หรือว่าใส่ไปแล้ว น่าจะใส่ไปแล้วต้องหาอีกครับหาอีก ไม้ stick ท่อนเล็กนะครับตัดอีกได้ปะ ตัดอีกได้นะครับนี่โอเคได้ อ่าเก็บแล้วก็ใส่ โอเคใส่เข้าไปไม้ stick เป็นท่อน ขาดอีกไม่กี่ท่อนแล้วใส่ไปอืม เป็นการทำแคมป์ไฟที่ สมจริงใช้ได้นะครับ เก็บแล้วก็มาใส่กระเป๋าครับ เอ๊ะได้แล้ว แล้วจากนั้นก็กดคุยครับคุย บอกว่าเออแล้วจะจุดไฟยังไงเนี่ย
Ready. Mia, can you bring me a lighter?
อืมจำได้แล้วว่าเราขาดอุปกรณ์อะไรบางอย่างไป โอเคคุณรู้แล้ว ใช่เราไม่มีไฟ อันนี้คือเรามาเข้าป่านะครับใช่ครับมาเข้าป่ามึงไม่เตรียมไม้ขีดไฟมา ชิบหายกันสิครับพี่ๆทั้งหลายเพราะงั้นมันก็เลยเนี่ยให้เราทำการจุดโดยใช้ของตามธรรมชาติเองครับนี่ฮะ ก็คือทำการทาถูทาถูนะครับใช้ไม้ stick แล้วก็ small stick นะมาถูครับผม โอเค ใช้ไม้ stick กับ small stick นะก็ต้องเอาไม้ stick เนี่ยมาตัดอีกท่อนหนึ่งครับให้กลายเป็น small stick ตัดอีกไอ้ ตัดไป ไม่พังง่ายแป๊บหนึ่งใจเย็นพี่ ต้องผ่าครึ่งอย่างเงี้ยครับ อ่าได้แล้วแล้วก็ไม้ stick อ่าแล้วก็จุดไฟครับ จุดไงดีไอ แล้วจุดไงกดกด C นะครับเพื่อเปิดดูช่องโน้ตอีกทีหนึ่ง ดูการ craft ใช่ครับว่าแต่มันกดกด craft ไง ผมรู้ว่ามันต้องถูแบบนี้ แต่ว่า <laughs> มันจะใช้ยังไงหรือว่าต้อง craft หรือเปล่าครับ เพราะผมเคยดูใน trailer นะเนี่ยเรากด craft ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาของมาวางรวมกันอ่ะนะ เอใช่แบบนี้หรือเปล่าอ่ะลองดูนะ ลองดูนะครับ ใช่ไหมเอ้นี่กด craft ได้นี่ครับ hand drill ครับ อ่าได้แล้ว
Hmm. Need to find something dry.
ที่จุด โอเคมันบอกว่าได้แล้วนะฮะที่จุดไฟครับ แล้วก็ อ่าจะใช้งานไงเนี่ยกด use หรือเปล่า แล้วก็กด use นี่ครับโอเค แล้วจากนั้นก็จุดนะครับจุดถูไงเนี่ยไฟ tinder แป๊บนึงครับมันต้องหาที่มันเป็นตัวตัวเชื้อไฟก่อนนะครับ tinder อ่ะ ก็พวกใบไม้ใช่ป่ะพวกใบไม้อะไรเงี้ย เอหาใบไม้ก่อนครับนี่ครับ กดอีได้เดี๋ยวใจเย็นจะแดกใบไม้ซะแล้ว คือถ้าเกิดตามหลักเนี่ยเราต้องหาพวกกากมะพร้าวหรือว่าพวกหญ้าแห้งครับเพื่อเอามาทำเป็นที่จุดไฟได้ง่ายๆนะครับหรือว่าตัวนี้ได้หรือเปล่าไหนลองตัดดูก่อน เป็นใบต้นปาล์มแห้งนะครับลองดูก่อนว่าตัดได้เปล่าเอามาจุดไฟหน่อยดิ ไม่รู้ว่าจุดได้เปล่านะครับทำเป็นไอ้นั่นนะที่จุดไฟครับนะเก็บมาก่อน แล้วก็ คราฟนะครับเอามาวางดูสิ ที่เราถือเอาไว้อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับสาบสูญทิ้งไปก่อน อันนี้ก็ machete เก็บไปก่อนอีกเล่มด้วย เพราะว่ามันก็มีวันพังนะก็ลองดูด้านล่างมุมขวาผมนะมันก็มีหลอดค่าความคงทนของอาวุธด้วยนะเพราะงั้นก็เจออะไรก็เก็บเก็บไปก่อนนะครับ โอเคผมจะหาตัวตัวจุดนะคือข้างในก็นี่ครับ อันนี้คือเตรียมการมาดีครับดูดิมีอาหารอะไรพร้อมหมดนะแต่ว่า มึงไม่ได้เอาไม้ขีดไฟมาอีนี่ก็นอนโชว์ตูดอยู่
Started, please.
อ๋อมันบอกว่าไปจุดแคมป์ไฟก่อนนะเราถึงจะได้กิ้วๆกันอ๋อมันไม่ใช่นะครับนี่ครับ อันนี้คือคนป่านะครับ เหมือนเรามาเพื่อศึกษาเรียนรู้เขานะแต่ว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะถูกแดกแทนนะมาเรียนรู้แต่ว่าถูกแดกคือผมว่าต้องหาลูกมะพร้าวอ่ะแล้วก็เอากากมะพร้าวมานะครับทำเป็นที่จุดครับเพราะมันเป็นหญ้าแห้งครับผม นะเป็นเป็นเอ้ยไม่ต้องพูดว่าเป็นกากแห้งอะนะแต่ว่าปัญหาเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วตัดเลยครับไม่ไง อุ้ย อ้าวเหนื่อยเหรอ อ๋อหลอด stamina หมดนะครับโอเคมันมีหลอด stamina ด้วยนะครับลืมมองลืมมองอะ ตัดเอ้ย เอ้ยตัดไม่ได้รู้สึก ตัดไม่ได้ แต่ว่าเคยดูใน trailer นะว่าเราสามารถเอาหินมาปาได้นะครับ แล้วผมจะ craft อะไรครับผมจะถือหินเฉยๆอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขวาน <laughs> machete ปาได้ใจเย็นปาเลยเหรอ ปาเลยแล้วกันครับแต่งั้นตีแน่กูปาหาย อุ้ย อ๋ออยู่นี่โอเคคือมันหยิบหินมาไม่ได้ครับ ผมจะเอาหินมาปาเนี่ย นะ ผมดูใน trailer นะว่าเราสามารถปาหินได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยมัน กดเล็งปาไม่ได้อะ มันปาได้แต่ machete ครับคลิกเมาส์กลางนะเป็นการเนี่ยเล็งปา เอ้ยกูปาทั้ง machete นี่แหละ อ้าว ไปติดบนต้นไม้ ไอชิบหายเอ้ย นู่นน่ะดูดิ ไปเกยตื้นอยู่แต่โอเคแต่ไม่เป็นไรเรามีสำรองครับนี่กูมีแท่งที่สอง กูมีแท่งที่สองแต่ว่าแท่งนี้ค้างอีกก็มีแท่งที่สามครับ ตีแน่เออล่วงมาแล้วทั้งสองเล่มเลย เก็บ <laughs> แล้วก็นี่ฮะได้ลูกมะพร้าวนะครับ machete ก็นึงทิ้งก่อนเก็บ machete มาก่อนนะครับ เก็บ machete ครับ machete แล้วมาขวางกูทำไมเนี่ยลูกมะพร้าวเออ เก็บมาก่อนนะแล้วก็เก็บลูกมะพร้าวมาครับรู้สึกว่าหล่นมาสองลูกหรือเปล่าหรือว่าลูกเดียว อ๋อลูกเดียวครับโอเค ผมว่านี่แหละเราน่าจะได้ครับ tinder แล้วนะครับเอาลูกมะพร้าวมาก่อน แล้วก็วางเอาไว้ตรงนี้เลย อ่ะจากนั้นก็ตอกครับตอก ตีแน่ เย้ได้ลูกมะพร้าวมาแล้วแต่ว่าเปลือกหาย <laughs> What the fuck เปลือกหายแล้วงั้นนะฮะ เอามีแต่ลูกแล้ว ลูกมันเอาไปกินเฉยๆเนี่ยอ่ะ drink ครับ drink เพิ่มมาสิบห้าอันดับดีกว่าเว้ยอ๋อนี่ฮะมันบอกว่า find to request tinder นะก็คือ ให้หาพวก อุปกรณ์จุดนะอย่างเช่นขนนกหรือว่าใบไม้แห้งนะหรือว่าไฟเบอร์นะฮะ ใบไม้แห้งเหรอ ใบไม้แห้งก็มีอยู่นะครับเนี่ย small leaf นะครับแต่ว่า มันทำยังไงถึงให้แห้งอะครับ ผมว่าอันนี้มันมันไม่น่าจะแห้งนะเนี่ย มันน่าจะเปียกครับ <laughs> มันน่าจะเปียก ตรงนั้นต้องหาแห้งๆหาแห้งๆเหรอหรือไม่ก็ขนนกครับ ขนนกนี่อ่ะนี่ไง นี่ไงรังนกครับเอารังนกมาเลยก็ได้ เนียบรังนกโอเคได้รังนกมาแล้ว แล้วก็ กดเนียบใช้งานเลยครับจุดกดแท็บนะครับ อ่าแล้วก็เนียบจุดไฟ ตรงนี้ใช่ปะแล้วก็กด use นี่ฮะ ว่าแต่จุดเหรอ มันบอกว่าเปิดที่หน้าเมนูนะครับ เปิดหน้าเมนูแล้วก็ อันนี้ทำการจุดไฟ นะครับโอเคแล้วก็จากนั้นก็ drop of fire to slot นะครับ drop ไอ้นี่เหรอ ใส่เข้าไปเหรอใช่เหรอ อ๋อนี่ไงต้องลากมานะครับลากมาตรงนี้โอ้โห ลำบากในการจุดไฟใช้ได้แต่ว่าระบบก็เล่นสนุกดีนะครับได้มาแล้วครับแล้วก็เอาไปใส่ครับนี่ครับกด E นี่ติดแล้ว
Oh yeah. The fire is burning.
เนี่ยกู burn ไฟได้แล้ว burn ไฟ burn ไฟมันบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะออกไปแล้วแป๊บนึงอ่ากดคุยครับ I love you ฉันก็รักคุณเหมือนกันวันที่สามนะครับโอ้คุยกันยาวมากเลยยังครับมันยังไม่เข้าเรื่องนะครับมันบอกว่าคนรอบๆเต็นท์นะครับ ค้นหาดูเต็นท์นะครับเนี่ยครับคนป่าโอเค รู้สึกว่ามันมีภาพเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยมีมีเสือด้วย มันเหมือนกับว่ามึงบอกแผลในอนาคตกูเลยเนี่ยว่ากูจะต้องเกิดแผลแบบนี้ แล้วก็มีไอตัวนี้ด้วยครับผมเอามาแดกแน่ๆเลย อ่าคนป่านะครับโอเคมีอะไรไหมเนี่ย อันนี้โน้ตนะมีโน้ตฉันอยู่ที่หมู่บ้านโทรหาฉันด้วยนะเมื่อคุณตื่นแล้วปาลอฉันมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คุณด้วยด้วยรักจากเมียมึงเอ้ยเมียอานะฮะโอเคแป๊บนึงครับเดี๋ยวโทรไปฮัลโหลเมีย
Hello? Mia?
ฮัลโหลเมียกู ว่าไงนะคิซาวตื่นแล้วเหรอเปล่ากูละเมอตื่นมา ฉันจะถึงหมู่บ้านในไม่ช้านี้แล้วแหละ
Remember,
จำได้ไหมถ้าเกิดเธอเห็นโทเทมที่
see a totem,
เขียนว่า
do not go any farther.
อย่าไปไกลกว่า นี้ มันเป็นคำเตือนที่ชัดเจนนะ
It's a clear warning.
ฉันรู้ฉันรู้ฉันดูจากหนังสือแล้วน่ะ
Well, I was hoping we'd have breakfast together.
ฉันหวังว่าเราจะกินอาหารด้วยกันแล้วก็มีของมาเซอร์ไพรส์ฉัน
You surprised me. That's all.
<coughs> โทษครับคุณคิดว่าฉันลืมวันเกิดคุณไปแล้วเหรอเปล่าเลยฉันไม่ได้ลืมหรอก ของวันเกิดเรานะครับนี่นาฬิกา นาฬิกาโอ้โหมึงให้กูมาอย่างนี้เลย <laughs> ชิบหายแล้ว นี่มันของเดินป่าโดยเฉพาะ อืมเช็คนะครับโอเคกด F นะครับเช็คมันกับนี่ฮะเช็คได้นะครับ ถึงค่าสถานะต่างๆว่าต้องกินต้องนอนอ่าเสียเลือดมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคสุดยอดไปเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเราจะหิว ใช่ปะหิวนิดๆหน่อยๆเองมันสามารถ scroll เมาส์ได้นะแล้วก็เลื่อนดูวันเวลาได้แล้วก็ทิศได้นะครับ นาฬิกาอะไรวะเนี่ยกูขอซื้อสักเรือน เหมือนกับว่าเราต้องกินอาหารก่อนนะครับโอเคหาอาหารกินครับนี่ อ่าเราหิวนะฮะเก็บไปเลยครับสามชิ้นมีสามชิ้นกูเก็บไว้หมด แล้วก็มากินซะหน่อย นะฮะ นี่ครับช่องอาหาร เอามาแดรก นี่ครับกินมาเลยโอเค เพิ่มค่าโปรตีนพวกอะไรอย่างนี้เยอะแยะโอ้โหมึงบอกงี้เลย ละเอียดไปไหมมันเป็นนาฬิการุ่นอะไรอ่ะเนี่ย บอกโคตรละเอียดครับ โอเคเรากินแล้วอ่ะกินได้หมดเหรอ มีสามชิ้นเนี่ย หรือว่ากินเอาให้เต็มหลอดครับ อ่าโอเคกินเอาให้เต็มหลอดนะกดคุยครับ โอเคบอกกูกินหมดแล้วเนี่ย
Well rested and well fed.
นี่ฮะเช็คตรงนี้นะฮะ เช็คดูก็เช็คไปแล้ว ผมเช็คแล้วว่าผมต้องเกิดเรื่องแบบนี้นะในอนาคตแน่ๆ ไม่ <laughs> ว่าจะเป็นไอ้นี่โดนงูฉกบลาบลาบลาเยอะแยะ แน่ๆฮะโอเคมันบอกให้เราหา tobacco plant นะครับอันนี้ครับผมนะฮะให้หาเป็นสมุนไพรนะฮะ สมุนไพร healing ครับผมสามารถ heal ได้ โอเคตามหาไม่ง่ายเลยนะเนี่ยตั้งแต่ผมจะเจอไหมเนี่ย ชิ้นหนึ่งมันก็ใช่ว่าจะใหญ่มากนะ เอ๊ะนี่หรือเปล่าไม่ใช่ เดี๋ยวขอเดินตามหาสักแป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยตรงนี้ปีนได้ครับนี่มีเชือกให้ปีนด้วย อ่ะผมว่ามันน่าจะไม่อยู่แถวๆนี้หรอกครับมันต้องปีนไปดูครับ บอกเลยว่ามันต้องไปดูโอ้ปีน ครับ อ่าเอื่อยๆเข้าไป <laughs> เออถึงแล้ว เอาเฮีย
Oh, fuck me.
โอ้เจ็บชิบหายเชือกหลุด คุยก่อน
Mia,
เมียฉันรู้ว่าฉัน ไม่ควรจะโทรตอน
I know I was supposed to not call, but
นี้แต่ว่าสายมันหลุด อ่ะแล้วฉันก็เลย
the line snapped and I fell down a good thirty feet.
ตกลงมา ร้องเฮียเลย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยตากแล้วเธอเป็นอะไรมากไหม โอ้ยก็ไม่ค่อยแน่ใจนักหรอกฉันเดินออกห่างๆหน่อยพวกเขาจะได้ไม่ได้ยินคุณแล้วก็โทรหาฉันด้วยนะพอเธอเช็คร่างกายเสร็จแล้วเนี่ยซึ่งตอนนี้นะเกมจะอยู่ในช่วงสอนการเล่นเบื้องต้นนะก็คือมันจะต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้กูดวงกุดนะไม่ว่าจะเป็นตกจากที่สูงต้องจุดไฟบลาบลาหรือไม่ขีดนะครับอันนี้ก็ต้องเช็คตัวเองฮะก็คือเปิดดูเมนูนะครับแล้วก็
I'm not sure.
choice body ครับก็คือเลือก อ่าส่วนของร่างกายครับไหนวะนี่นะฮะ ตรวจดูนะครับว่าบาดเจ็บตรงไหนครับนี่ไงครับ ฟกช้ำกับขาล่ะขามองไม่เห็นแน่เข่ามึงบัง โอเคครับรู้แล้วว่าเจ็บแขน ก็รู้แล้วว่าเจ็บไงแล้วไงต่อ เนี่ยฮะ เอาไปจิ้มจิ้มดูครับ
That's definitely not good.
อ่า อันนี้มันแย่เลยนะเนี่ยโอเค คุยครับบอกว่า
Uh,
เจ็บแขน ครับ
it's all right.
ก็ไม่มีอะไรหักนะแต่ว่าบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆในป่าน่ะก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคุณต้องรักษาก่อนจำได้ไหมว่าต้องทำยังไง ครับคุณครู yes ใช่
Yes,
ฉันรู้
I do.
ใบโมริโมรินาโมริ
Molinari. Long, smooth, acute leaf,
โมริเนรินาที่มันใบเขียวๆแฉกๆอ่ะเดี๋ยวนี้มันใบกัญชาอีดอกอันนี้ซับนรกแล้วครับโอเคมาเปิดดูโน้นนะการทำยาต่อครับ
surrounded by yellow flowers. Okay.
มึงสอนกูใช้งานนี้โอ้โหแผลเวอะหวะเลยเว้ย อย่างนี้สยองนะพี่รีบๆรักษาเถอะ อ่าอันนี้เป็นการดูนะครับนี่ฮะสมุนไพรนะครับเป็นยาชื่อว่ามอรินาเรียนะฮะอ่านยากใช้ได้ มอรินาเรีย <laughs> ดินผ่านเรื่อยๆกด N นะก็กด N แล้วนะครับ เรากด N แล้ว แล้วก็กดดูของการ craft ยานะฮะ เอมี craft อย่างอื่นอีกไหมเนี่ยตอนนี้มันยังไม่สอนนะมันสอนตอนเบื้องต้นก่อนนะก็คือเราเจ็บเราก็ craft ยาก่อนนะครับเราต้องการไฟก็ต้องใช้ไฟนะครับก็คือต้องใช้ไอใบแบบนี้ครับที่มันมีต้นไม้สีเหลืองอยู่ด้วยนะก็ที่เราบอกไปเมื่อตะกี้นะครับทางวิทยุก็นี่ไงครับต้นนี้เลย นะครับหาไม่ยากแล้วก็ตัดเลยครับ จัดไป อือ ตัดไป ตัดไปได้แล้วนี่ครับได้มาสามใบแล้วก็กด craft นะครับ เอ่อไม่ใช่จะเช็คดูครับกด craft กด craft นี่ลากมาใส่ใช่ปะ แล้ว craft อ๋อ craft ง่ายๆนะครับ craft ง่ายๆนี่ได้มาแล้ว โอเคแล้วก็กด craft อีกทีเหรอ craft ได้ด้วยเหรออีกทีนึงเนี่ยอ่ะอันเนี้ยซ้ำอีกสักใบได้ปะ ย้ำๆเข้าไปครับย้ำๆเอ้ยเราต้องใช้สองใบครับแป๊บนึง อ่า craft อีกใบหนึ่ง แล้วก็เอาทั้งสองใบมารวมกันนะฮะ ลองดูครับลองดู ประกบกันอ่าประกบกันไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้ เอาใบไม้ธรรมดาล่ะเรียบร้อยครับกูติดเชื้อตาย เปิดเนี่ยช่องของร่างกายนะครับแล้วก็นี่อ๋อลากแนบนี่ลากผ้ามาแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่พันโอเค พันด้วยใบไม้ธรรมชาติโอ้ยมันแขนกูบวมๆไงไม่รู้เผื่อจะแย่กว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย
Here I am,
อ่าฉันทำ แล้วฉันห่อแขนเรียบร้อยแล้วแล้วมันเจ็บไหมอยากจะร้อง
all wrapped up nicely. Hell.
เมียระวังตัวด้วย ฉันไม่ได้อยู่ในที่อันตรายหรอก ฉันเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะวันที่สามสิบสอง เจ๊ช่วยกูด้วยฉันต้องการคุณฉันจะถูกแบกหัวแล้วขอร้องตอบกูหน่อย
Mia?
เมีย เกิดอะไรขึ้น
What happened? Mia, speak to me.
คุยกับฉันสิเมีย
Mia!
ฮัลโหล
What's going on?
มันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกัน อันนี้คือเริ่มภารกิจเกมใช่ป่ะเนี่ย ตามหาเมียที่หายไปครับพล็อตเรื่องเดียวกับ The Forest เลยนะแต่ว่าอันนั้นเนี่ยตามหาลูกครับแต่ที่ตามหาเมีย โอเคอันนี้มันบอกว่า เรา เอ่อทำการฝึกสอนเนี่ยเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ จะเป็น Story Mode แล้วนะครับก็คือจะเริ่มเนื้อเรื่องแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เกมมันยังอ่าก็คือให้อิสระอยู่นะก็คือเกมยังทำไม่เสร็จนะคือง่ายๆอะไรก็คือเกมมันยังไม่เสร็จนะครับซึ่งก็คือยังไม่มีโหมดเนื้อเรื่องให้เล่นนะแต่ว่าเนื้อเรื่องโดยประมาณก็จะประมาณนั้นนะก็คือตามหาเมียที่หายไปนะครับเออจะเริ่มโหมด Survival Mode หรือเปล่านะก็จัดไปเลยครับนี่แหละที่กูอยากเล่น นะ มาแล้วอันนี้คือโหมด Free Time แล้วอิสระครับผมแถมตอนเริ่มต้นของหายหมดเลยด้วยนะครับอันนี้ก็วันที่สามสิบสองนะครับ ก็คือจะกรอวันเวลาไป โอเคนะครับก็สลับเกม Green Hell นะครับอ่าภายในเนี่ยผมว่าผมต้องศึกษาเรื่องของระบบต่างๆภายในเกมก่อนนะครับก็เอาไว้ผมจะศึกษาเรียนรู้ไปสักพักนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอ่าพอจะเล่นรู้เรื่องเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาเล่นอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ก็โอเคก็สลับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ